แสงอาทิตย์ดับสะดง ในวันที่แสงจ้า และในวันนั้น ได้มีคนจั้งๆสองคนมาเจอกัน
<laughs> Yeah, boy.
และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Subsistence นะครับ เป็นเกมแนวเอาตัวรอดที่ ค่อนข้างที่จะเหมือนเกม มันชื่อเกมอะไรล่ะ Rust ที่ว่ามันจะประมาณแบบว่าสร้างบ้านสร้างฐานแล้วก็ เอาตัวรอดประมาณแบบว่า เกมมันจะมี ระบบนักล่ากับโจร ก็คือเวลาเราสร้างบ้านเสร็จปุ๊บแล้วมันจะมีนักล่าอาจจะมาเยือนบ้านเราหรือเราอาจจะไปเยือนบ้านนักล่าก็ได้ แต่ก็คือถ้าเจอกันนั่นหมายความว่ามีมวยแน่นอน ซึ่งเราจะไม่มีการเป็นมิตร อย่างแน่นอน <laughs> และตอนนี้เราก็มี ผู้ร่วมชะตากรรมนั่นก็คือน้องนันนะครับ น้องนันเข้าห้องมาหรือยังครับ
อะไรครับ
ตอนอันดับแรกเลยก็คือสิ่งที่เราต้องใช้ หลักๆในตอนเริ่มเกมก็จะเป็นพวกไฟเบอร์กับไม้ แล้วก็ตะปูอีกนิดหน่อย จะต้องหาจากกล่องที่ว่า drop ตามพื้นในแบบนี้ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็น พวกกล่องกระสุน นี่เป็นใบยา โอเค เดี๋ยวเราจะต้องไปวิ่งหาน้องนันกันก่อนเพื่อที่จะรวมตัวกันแล้วก็สร้างบ้านกันทีเดียว และตอนนี้เราก็เดินมาถึงจุดนัดหมายที่ว่าจะเจอกับน้องนันแล้วนะครับ แต่ผมก็ยังไม่เห็นน้องนันอยู่ดี นันอยู่ไหน นั่นต้องตอบไป
นี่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 
ฉันอยู่นี่นะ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 อ้าวเจอกันแล้ว very good เลยครับผมเราได้เจอกันแล้ว ได้ครับอย่างที่บอกเลยคือแรกสิ่งแรกที่เราต้องการมากที่สุดก็คือไฟเบอร์กับไม้ เพราะว่า อาหารถือว่า เรายังไม่ต้องกับซีเรียสมาก เพราะเนี่ยเหมือนไก่ก็คือเราวิ่งไล่จับได้ หรือจะค้าเป็นเบ็ดตกปลาตกปลาแทนก็ได้ เพราะว่า พื้นที่ที่เราอยู่มันก็มีต้นไม้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องที่จะหาเหยื่อไม่ได้
<laughs> จำกันไปว่างี้ได้
นี่แหละครับ อย่างที่ผมบอกว่า <laughs> มันสามารถวิ่งไล่จับได้แต่ไก่มันจะวิ่งไวสักหน่อย เพราะถ้าเราจับเราจะได้ไก่มาเป็นๆ แล้วเราก็สามารถที่จะ เอาน้องไปเลี้ยงได้ ตอนนี้เราจะฆ่าน้องก่อน เพื่อเอาเนื้อนะครับ ตัดไม้สร้างบ้านกันว่าไป เราจะสร้างข้าวไปอยู่กลางน้ำเลย สำหรับใครที่เข้ามาเล่น ผมอยากจะแนะนำให้สร้างบ้านไว้กลางน้ำดีกว่า สำหรับตอนที่ ยังเริ่มต้นอยู่แล้วคิดว่า กลัวว่าจะโดนนักล่าบุก เพราะว่า หากเราต้องการที่จะคราฟของเพิ่มเติมอย่างของใช้ข้างในเหมือนไฟฟ้าหรือว่า อะไรต่างๆ เราจำเป็นจะต้อง สร้างหน่วยฐานสั่งการ ซึ่งหลังจากที่เราคราฟหน่วยสั่งการเสร็จแล้วเนี่ย มันจะ ให้เวลาเราประมาณ 2-3 คืน หลังจากนั้นจะเริ่มมีนักล่า นักล่านี่ก็คือจะเป็นเหมือนกับเราเนี่ยแหละ แต่มันจะเป็น AI มาสร้างฐานอยู่บริเวณใกล้ๆกับเรา หรืออาจจะห่างออกไป แล้วพอถึงเวลาที่มันเจอเรา มันก็อาจจะมาล่าเรา แล้วก็จะทำการแบบว่าบุกบ้าน ทุบบ้าน ทำลายบ้าน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าให้แนะนำสร้างบ้านไว้กลางน้ำจะดีกว่า เพราะว่า มันเหมือนกับว่ามันจะบุกยากอะถ้ามันบุกมา มันว่ายน้ำมาเราเห็นก่อน เราก็จัดการได้ก่อน เราจะได้เปรียบกว่า นั่นแหละครับ ทฤษฎีไอ้สัตว์ลิ้นพันกัน
นี่เบอร์โกโนดมาเล่น
ฮะ
มาโกโนดมาเล่น
เฮ้ย พี่เจ็บมาเยอะ
ผ่านมาเยอะแล้ว
<laughs> พี่เจ็บมาเยอะ อันดับแรกเราก็ต้องตัดไม้ให้ได้เยอะๆ แล้วก็ต้องวิ่งหากล่องไว้เยอะๆด้วย เพราะเราต้องการ ตะปู เพื่อที่จะมาคราฟฐานไม้ต่างๆ กำแพงบ้าน เราต้องหาไฟเบอร์ด้วย เพื่อที่จะเอามาคราฟเชือก เกมเล่นไม่ยากนะครับ เพราะว่าของทุกอย่างที่เราจะคราฟได้คือมันจะมีบอกหมดเลยว่าต้องใช้อะไรบ้าง มันจะยากก็ตอนการใช้ชีวิตเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องหาไม้หาตะปูให้ได้เยอะๆ แล้วสร้าง <coughs> บ้านให้แบบว่า เขาเรียกอะไร แข็งแรงปักหลักได้ เพื่อที่ว่า ให้มันไม่ใช่เพื่อที่ว่าสิ ก่อนที่เราจะติดตั้งไอ้หน่วยสั่งการ เราจะได้ไม่โดนบุก แล้วพอเราติดตั้งหน่วยสั่งการ ถ้ามันบุกก็คือบ้านเราก็คือ เสร็จเรียบร้อยแล้วไง สามารถตั้งรับได้เรียบร้อยแล้ว
You said you could fix it, I don't think you meant it. You said I could trust you, I don't think I do. You should always be here, so I have nothing to fear. You should always listen, but you never do. You said you could fix it, I don't think you meant it. You said I could trust you, I don't think I do. You should always be here, so I have nothing to fear. You should always listen, but you never do. And I'm so done fighting for someone who doesn't care. And I'm so done fighting for someone who's never there. And I'm so done fighting for someone who doesn't care. And I'm so done fighting for someone who's never there. And I'm so done fighting for you. Yeah, I'm so done fighting for you. And I'm so done fighting for you. Yeah, I'm so done fighting for you. You said you could fix it, I don't think you meant it. You said I could trust you, I don't think I do. You should always be here, so I have nothing to fear. You should always listen, but you never do. And I'm so done fighting for someone who doesn't care. And I'm so done fighting for someone who's never there. And I'm so done fighting for someone who doesn't care. And I'm so done fighting for someone who's never there.
หลังจากที่เราสร้างมาได้ประมาณ 5 วันนะครับ นี่คือส่วนข้างในบ้าน แต่นี้ยังไม่เสร็จนะ อันนี้เป็นชั้นหนึ่งก็คือ เดี๋ยวจะทำกำแพง เป็นสองฝั่ง ฝั่งนี้จะเป็น ส่วนที่ว่าเอาไว้เก็บพวก เครื่องจุไฟฟ้า เครื่องจุแมสอะไรพวกนี้ ส่วนฝั่งนี้เดี๋ยวจะทำเป็น ห้องครัว จะมีเตาจะมีอะไรไว้ตรงนี้ ส่วน นี่ครับชั้นบน แต่ชั้นบนส่วนเนี้ยผมจะทำให้เป็นระเบียงออกมา แล้วส่วนนี้จะเป็นห้องนอนที่ว่าเอาไว้คราฟอาวุธเก็บอาวุธต่างๆ แล้วเดี๋ยวชั้น3อาจจะทำเป็นสวน หรืออาจจะเอาสวนไว้นอกบ้านเดี๋ยวต้องดูกันอีกที เพราะถ้าเล่นคนเดียวจริงๆก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้อง ทำให้มันใหญ่แบบเนี้ย ตอนนี้ผมเล่นกัน2คน เพราะขนาดว่าเล่น2คนก็คือ ใช้เวลา5วันกว่าจะ หาของหาอะไรได้ ส่วนตอนนี้ก็คือตะปูค่อนข้างที่จะได้เยอะแล้ว เดี๋ยวต้องไปตัดไม้ตัดอะไร โอเค หลังจากอิ่มแล้วก็ ลุยต่อ ฟาร์มไม้ <coughs> หลักๆก็จะเป็นนั่นแหละครับ ไม้แล้วก็ ไฟเบอร์ กับตะปู เพราะ มันจะเป็นสิ่งที่จะต้องใช้เยอะมากๆกับการสร้างบ้าน เพราะถ้าใครไม่ได้ ซีเรียสอะไรมากเราก็สร้างเป็นแค่ห้องสี่เหลี่ยมๆก็ได้ ไม่ต้องสร้างให้ใหญ่ ก็ต้นไม้ส่วนใหญ่แล้วมันจะมี 3-4 ประเภทก็คือจะเป็นต้นปกติเหมือนอย่างเงี้ย ต้นปกติก็คือ1ต้นจะได้ไม้ มา3ชิ้น แต่ถ้าเป็นต้นใหญ่แบบเนี้ยจะได้ไม้มา6ชิ้น แล้วก็จะได้หนอนด้วย ที่ว่าเอาไว้ตกปลาก็คือเราต้องใช้หนอน ก็เวลาหา ทำเลที่พักตั้งแต่ตอน เริ่มเกม คือเราจะต้องหาที่ที่ว่าอย่างแรกเลยก็คือต้องอยู่ใกล้น้ำ เพื่อที่แบบว่ามันจะสะดวก ต่อแบบการต้มน้ำตักน้ำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราอยู่ หาได้ทำเลใกล้น้ำแล้วเราก็ได้ทำเลที่ว่า มีต้นไม้ใหญ่ด้วยก็คือช่วงแรกเราแทบจะไม่ต้องไปกังวล ในเรื่องของไออาหาร เพราะยังไงเราก็แบบ มาเอาหนอนได้อยู่แล้ว แล้วเราก็ตกปลา ต้นไม้ที่ตัดแล้วมันจะรีสามารถตัดได้อีกทีก็คือผ่าน1คืนไป ทรัพยากรต้นไม้มันไม่ต้องเราไม่ต้องกังวลอยู่แล้ว เพราะว่ามัน มีเยอะ ส่วนใหญ่แล้วที่เราต้องวิ่งหาจะเป็นไฟเบอร์มากกว่า เพราะมันค่อนข้างที่จะเนี่ย ต้นมันค่อนข้างที่จะกลมกลืนอะ เราจะมองเผินๆแล้วแบบมัน แทบจะไม่เห็นเลย เดี๋ยวผมจะฟาร์มไม้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวถ้าสร้างบ้านสร้างอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ มาแนะนำวิธีการ ล่าสัตว์ สัตว์ใหญ่เหมือนอย่างเช่นพวกหมี หรือว่าหมา ผมจะมาแนะนำเทคนิคนิดหน่อยก็คือเรา จะไม่ต้องแบบเสี่ยงที่จะโดนตบให้ติดเชื้อ แถมเรายังสามารถฆ่าเอาเนื้อเอาตับได้ด้วย เดี๋ยวผมไปฟาร์มไม้ก่อนแล้วกัน ยืนโบกมือดิ <laughs> หลังจากที่เราได้ วิ่งฟาร์มของฟาร์ม ตะปูฟาร์มอะไรกันมาเพื่อที่แบบว่า จะมาต่อเติมบ้านตอนนี้บ้านของเราก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ มีชั้นล่างและชั้นบนก็ เดี๋ยวจะต้องทำทางเดินตรงนี้ด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราจะ ไว้เป็น EP หน้าว่าเดี๋ยวเราจะติดตั้ง เขาเรียกอะไรนะ หน่วยฐานสั่งการนะครับ เราจะติดตั้งไว้ที่ชั้น2 เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วนักล่าที่ว่ามันจะล่ามันน่าจะตั้งใจจะมาทำลายไอ้หน่วยฐานอันนี้แหละ ผมก็เลยว่าผมจะไว้ ในตัวบ้านชั้นบนดีกว่า พื้นข้างในบ้านก็ยังไม่ได้ตีห้องเรียบร้อย แต่เราได้ขึ้นโครงมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ โอเค หน่วยฐานสั่งการใช้เศษเหล็กกับ มันเรียกว่าอะไรวะนี้ เศษเหล็กกับส่วนประกอบอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ใช้ ไม้อัดด้วย ไม้แผ่น เราก็จะคราฟกันเลย ผมว่าจะเอาเตียงนอนไว้ตรงนี้ อาจจะมีของวางตรงนี้นิดหน่อย แล้วก็ด้านนอกนี่จะเป็น แปลงผัก ฉะนั้นแล้วเครื่องนี้ผมก็จะติดตั้งไว้ตรงนี้ ดีไหมวะ ดีแหละ เรียบร้อย
ติดเร็วกัน
ใช่แล้ว แล้วหลังจากที่เราติด หน่วยฐานบัญชาการ หลังจากนี้ก็คือ เราสามารถที่จะเชิญ เพื่อนเราเข้ามาร่วมบ้านได้ หลังจากที่เพื่อนเราตอบรับเราก็จะเห็นสัญลักษณ์เพื่อนขึ้นในแมปแล้ว ไม่ว่าเพื่อนจะไปไหน ในนี้ก็จะมีของใช้จิปาถะเยอะแยะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันอีกทีว่า เราควรที่จะสร้างอะไรก่อน สร้างอะไรหลัง อะไรที่ว่าจำเป็นมากก่อน เดี๋ยวเราจะมาว่ากันอีกทีใน EP หน้าและ EP ถัดไป บ๊ายบายหน่อย <laughs> เอาละครับ EP นี้ก็ถือว่าเป็นการแนะนำคร่าวๆเกี่ยวกับการเริ่มต้นเล่นนะ อาจจะไม่ต้อง คือไม่ต้องอาจจะหรอก ก็คือถ้าจะมาเล่นจริงๆ เริ่มต้นใหม่ก็ไม่ต้องสร้างให้มันอลังการเหมือนแบบของผมหรอก เพราะนี่คือผมเล่นกัน2คนไง มันก็เลยช่วยกันหาช่วยอะไรกันได้ แต่ว่าถ้าเล่นคนเดียวก็คือสร้างแค่ช่อง เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมเล็กๆก่อนก็ได้ แล้วค่อยพัฒนาอัพไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะทรัพยากรมันค่อนข้างที่จะหายากสักนิดหนึ่ง มันต้องเดินหาไปเรื่อย ก็จะ อันนี้ไว้หน่อย สรุปก็คือ เริ่มต้นให้ หาพื้นที่ที่จะสร้างที่พักอยู่ก่อนในคืนแรกที่พักชั่วคราวก็คือพื้นที่ที่ มีไม้มีน้ำ ถ้าใน พื้นที่ตรงนั้นมีต้นไม้ใหญ่ด้วยก็จะดี เพราะมันจะทำให้เรา หาอาหารได้ง่ายหน่อย เพราะต้นไม้ใหญ่มันจะ ได้หนอนน้อยมา เพื่อเป็นเหยื่อในการตกปลา โอเคครับ แล้ว เดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้าว่าเราจะ เสริมแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างในบ้าน ขึ้นบ้านไม่ได้ <laughs> โอเค เราก็จะจบกันไป
Bullet Beat.
Just kiss as a joke. Maybe it was, I don't know. But you don't fool me, 'cause you're see through. So we should just kiss as a joke.